สวัสดีค่ะ วันนี้กบกลับมาอัปเดต Myskincareroutine ตามที่เพื่อนๆขอมานะคะว่าใช้ยาตัวไหน ใช้ยังไง ใช้ตอนไหน ทำไมถึงใช้ยาตัวนี้ คลิปนี้กบก็จะมาบอกหมดเลยนะคะ แบบละเอียดยิบเลย วันนี้กบขอมาแบบแต่งหน้านิดๆนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ได้ลงรองพื้นนะ ทาแค่กันแดดแล้วก็แป้งเด็ก แล้วก็ทาตาทาปากเฉยๆเนาะเออถ้าอยากเห็นหน้าสดก็ไปดู อี พี ที่สามนะคะ ซึ่งเดือนที่แล้วก็อาจจะแบบหน้าอาจจะไม่ต่างต่างจากวันนี้เท่าไหร่เนาะ อันดับแรกกบได้ตั้งโจทย์กับตัวเองก่อนนะคะว่าอยากรักษาสิวหนึ่งแหละ วิธีที่ปลอดภัย ข้อสอง สกินแคร์ที่หาซื้อได้ง่าย และก็ในราคาที่เราพอที่จะจ่ายไหว และข้อสามก็คือ อ่าอยากได้วิธีรักษาสิวที่แบบดูแลผิวเราในระยะยาวด้วย เช่นสิวหายแล้ว แล้วก็ยังทาสกินแคร์ตัวนี้ได้อยู่ แล้วก็ดูแลผิวเราไปในระยะเวลา ห้า ปี สิบ ปีไปเลยอย่างนี้ ซึ่งตัวยาหลักที่กบเลือกในการรักษาสิวครั้งนี้ก็คือยา Tretinoin เป็นตัวยาหลักในการรักษาสิวครั้งนี้ เพื่อที่จะหวังผลในระยะยาว เอาละค่ะ มาดู Myskincareroutine ทั้งหมด เจ็ด ไอเทมที่กบเลือกมารักษาสิวครั้งนี้ จะมีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ สกินแคร์ปรับสิวตัวที่หนึ่ง Acnetin-A ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คือยา Tretinoin ใช้เพื่อหวังผลระยะยาว แล้วตัวนี้เขาจะเก่งในเรื่องของสิวผด สิวอุดตัน เมื่อทาครบ หก เดือนขึ้นไปจะทำให้หน้าเราเรียบดูเงา ช่วยในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็รอยสิวดูจางเร็ว ปริมาณที่ใช้ทาเท่าเม็ดถั่ว ใช้ทาก่อนนอน ทาเสร็จรีบปิดไฟนอน เพราะยาตัวนี้จะทำปฏิกิริยากับแสง ถ้าเขาโดนแสงประสิทธิภาพของยาลดลงนะ ตัวปรับสิวตัวที่สองของกบนะคะ คือ Benzac ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเคยใช้ยา Tretinoin ตัวเดียว คือเพลียวเลย ปรากฏว่าสิวผดสิวอุดตันมันหาย แต่สิวอักเสบสิวหัวหนองมันไม่หาย เออ แล้วเราก็เลยเอาตัว Benzac อะมาทา เพราะว่าเขาเก่งในเรื่องของสิวอักเสบ สิวหัวหนอง แล้วก็กบจะเอาแต้มบริเวณที่สิวที่กำลังเกิดใหม่ด้วย ทาตอนเย็นจากอาบน้ำเสร็จจะรอหน้าแห้งก่อนแล้วค่อยทา Benzac ทาบางๆทั่วใบหน้านะคะ ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงจึงทา Acnetin นะ ถ้าเราทา Benzac แล้วก็ Acnetin พร้อมกัน ยาสองตัวนี้มันจะกลืนกัน เราจึงจำเป็นต้องทาเจ้าตัว Benzac ให้มันซึมเข้าหน้าก่อนแล้วค่อยทาตัว Acnetin-A ทับลงไปอีกทีเนาะ ไอเทมปราบสิวตัวที่สามของกบก็คือ Skinoren คือ ใช้ยา Acnetin-A มันทำให้หน้าเราหมองคล้ำมากๆ กว่า Acnetin-A จะได้ผลก็ต้องรอถึงหกเดือน กบก็เลยเอาเจ้าตัว Skinoren น่ะมาทำให้หน้าเราสว่างขึ้น และช่วยลดรอยดำไปพร้อมๆกัน ยาตัวนี้กบใช้อย่างไร กบใช้ปริมาณหนึ่งข้อนิ้วทาตอนเช้า หลังจากทามอยเจอไรเซอร์เสร็จกบก็รอมอยเจอไรเซอร์ซึมแล้วจึงค่อยทาตัว Skinoren นะ คำถามก็คือยาสามตัวกบเริ่มทาอย่างไร นับจากวันแรกที่ทายา Acnetin-A ไปสามสัปดาห์ จึงซื้อ Benzac มาทา ถัดไปอีกสองสัปดาห์ ก็ซื้อ Skinoren มาทา แล้วก็ใช้ร่วมกันมาตลอดหกเดือน ไอเทมปราบสิวตัวที่สี่ กลุ่มของมอยเจอไรเซอร์เป็น cerave PM ทำไมถึงใช้ตัวนี้ก็เนื่องจากว่าเราทายารักษาสิว จะทำให้หน้าเราแห้ง แสบแดงรอกแล้วก็บอบบางมากๆ เราก็เลยเอาเจ้าตัว cerave ซึ่งเป็นมอยเจอไรเซอร์เนี่ย มาเติมความชุ่มชื้นให้กับหน้าของเรา ตัวนี้จะพิเศษมาก เพราะว่าเขามีทั้งไฮยา มีทั้ง ceramide แล้วก็ niacinamide ตัวนี้กบชอบมากๆ ตัวนี้ใช้อย่างไรใช้ปริมาณกดหัวปั๊มสามครั้ง ใช้ตอนเช้าหลังจากอาบน้ำเสร็จก็ให้รีบทาในสามนาที เพื่อที่จะได้ล็อกความชุ่มชื้นให้กับให้อยู่กับหน้าเรา ไอเทมปราบสิวตัวที่ห้าในกลุ่มของกันแดด ซึ่งกบก็ได้ลองใช้กันแดดมาหลายตัวเป็น La Roche-Posay เป็น Aqualis เป็น Biore ที่เป็น Essence แล้วก็ Biore ที่เป็นเจลนะคะ ซึ่งปัจจุบันกบใช้ Biore ที่เป็นเจลอยู่ ตัวกันแดดจะคอยปกป้องผิวเราไม่ให้หน้าเราหมองคล้ำเกิดริ้วรอยเกิดเป็นฝ้าเป็นกระ ยิ่งทายาก็ยิ่งบอบบางมากๆ จึงจำเป็นต้องได้รับการปกป้อง จำเป็นต้องหลบแดดแล้วก็ทากันแดดเนาะ ใช้ปริมาณสองข้อนิ้ว หลังจากทา Skinoren เสร็จนะคะ ไอเทมปราบสิวตัวที่หกของกบนะคะ เป็น Cleansing Water ตอนที่เราเข้าสู่วัยรุ่นหน้าเราเริ่มผลิตน้ำมันที่มากขึ้นอยู่แล้ว ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า อาจจะไม่เพียงพอได้ทากันแดดด้วย เราก็เลยจำเป็นต้องการ Cleansing Water ในการเช็ดทำความสะอาดพวกคราบสกปรก พวกคราบมัน คราบฝุ่น คราบกันแดดออกไปด้วย ตอนนี้กบจะใช้เช็ดก่อนอาบน้ำ ตอนเช้าหนึ่งแผ่นสำลี ตอนเย็นสองแผ่นสำลี แต่ถ้าวันไหนกบแต่งหน้ามีการทารองพื้น กบจะใช้ Makeup Remover ของ Maybelline ตัวนี้ ใช้เช็ดสองแผ่นสำลีแล้วก็ตามด้วย Cleansing Water จากนั้นก็ค่อยล้างหน้าด้วยสบู่ปกติ และก็เป็นตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ด สบู่ลัก ใช่ค่ะ สบู่ลักส์ คือกบใช้สบู่ลักส์โดยบังเอิญ แล้วปรากฏว่า เออ มันก็ใช้ดีเหมือนกัน ให้ทำให้หน้าเราแบบว่า เออ สะอาดจนเอียดอะ เออ มันความรู้สึกคือมันโอเคกับหน้าเราเลยใช้มาเรื่อยๆจนครบหกเดือน ตัวนี้ก็ทำให้กบประหยัดตังค์ได้อีกหลายบาทเลย แต่กบจะมีเทคนิคการใช้สบู่นิดนึง เอามือที่เปียกน้ำไปลูบกับสบู่แล้วก็เอามาถูที่มือ ค่อยเอามาถูที่หน้า ก็อย่าแช่ไว้นาน ให้รีบล้างออกเนาะ ถ้าแช่ไว้นานหน้าเราอาจจะแห้งได้ ก็ประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างคะ คลิปนี้ละเอียดยิบเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ากบเลือกสกินแคร์ที่มันตอบโจทย์กับทุกปัญหาผิวของกบ หน้ากบจึงมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ถ้าหากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนที่คุณรัก เผื่อตอนนี้เขากำลังมีปัญหาสิวผิวหน้าเหมือนกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กบ กดติดตามช่องเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากกบ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆ สำหรับวันนี้กบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย